ร้องเพลงนี้ให้แม่หน่อย ยินดีรับเพลง โอ้คุณแม่ใช้กระดาษได้คุ้มมาก คุณแม่ใช้กระดาษได้คุ้มมากยินดีรับเพลงนะ ร้องสดให้ฟังหน่อยได้ยินแต่ในทีวี มันร้องว่ายังไงแม่ขึ้นต้นว่ายังไงแม่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมต้องจำได้ใช่ไหม เพลงนี้แจ็คพอตผมต้องจำได้โอ้ผมก็ไม่ได้ร้องนานเหมือนกันเปิด YouTube สิ ให้พี่โบยุ้งข้าวเราหาเนื้อเพลงให้แป๊บนึงนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันยอมรับเลยนะฮะ อ่ะวันนี้เป็นงานนะครับ ราชบุรีดีต่อใจนะครับเป็นอีกหนึ่งงานที่มีของที่ระลึกนะครับผมมีของกินมากมายให้เลือกได้ช็อปเลยนะฮะใครสนใจสามารถ ไปช้อปปิ้งกันได้นะครับเดี๋ยวผมร้องเสร็จก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเดินช็อปเหมือนกัน นะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของคุณแม่ที่ไม่ได้มา ขอบคุณครับ ปากดีๆนะแม่ ผมเสียวเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ ได้ยังฮะ ยินดีรับเพลง ใคร ใจดำหนอทำเธอเศร้า ใจ ซึมเศร้าเงียบเหงา หรือดี คงเสียทีคนเลวชะกัน เขา หวานวาจา มาพระพรหมจรรย์ บันเอาความสา เสียตัวตกเตียงก็เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้อง เอ๋ย ครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสงานหน้าผมมาไปร้องให้ฟังเลยแล้วกันคิดถึงเหมือนกันเพลงนี้ นะฮะ อ่ะสนุกกันต่อดีกว่านะครับ
ล็อกหมด ตารางแล้ว
อยู่ๆก็มาหวานใส่ เอาอกเอาใจกันใส่ มาอ่อนมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า จำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการเอาแววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการเอาแววตามันฟ้อง พร้อมกัน รู้ เอารู้ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่